ครับ คลิปนี้ก็สวัสดีตอนเย็นๆนะครับนะเดี๋ยวมี พระ ยุคต้นนะครับมาให้ชมนะครับเนาะ มีบางท่านอยากจะเห็นเนื้อละเอียดนะครับนะ เดี๋ยวผมจะ มาบรรยาย และชี้แนะ ให้เป็นวิทยาทานไว้เนาะว่าเนื้อแท้ๆเขาน่ะมองเห็นอะไรบ้างนะครับนะ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับนะนี่เห็นไหมผมให้ท่านสังเกตดูเนี่ยเห็นไหม ท่านชมนะเห็นไหม เนี่ยฝาผนังทางข้างเนี่ยนะครับนะ เขาจะแตกเหมือน สังคโลกอะนะครับเหมือนถ้วยชามอะนะครับเนี่ยอย่างเนื้อเนี้ยเขาเรียกเนื้อขาวอมเหลืองหรือขาวอมน้ำตาลนะครับนะจะแก่ไปทางเหลืองหรือสีน้ำตาลนะครับนะ เนี่ยเห็นไหมเนี่ยกกเกตเขาเนี่ยจะใหญ่เห็นไหมปลายเรียวเนี่ยอย่างองค์นี้เหมือนกันเห็นไหมเนี่ยอย่างนี้เกตทะลุซุ้มนะครับนั่นเนี่ย จะเลื่อมหน่อยเนาะเนี่ยเห็นไหมนี่ นะครับ เนี่ย เห็นไหมเกตจะทะลุซุ้ม ผมให้ท่านชมผนังข้างๆเห็นไหมเนี่ยเขาจะขึ้นเหมือนก้อนเมฆไหมเนี่ยดูสองข้างเห็นไหม เห็นไหมครับอันนี้เขา ขาวอมเหลืองหน่อยๆแต่จะแก่ไปทางขาวมากนะครับนั่นเนี่ยเขาเรียกขาวอมเหลืองอมน้ำตาลไม่เนี่ยเห็นไหมเนี่ยอย่างนี้เลยนะครับนะเนี่ยอย่างนี้เขาเรียกเนื้อเน่าอย่างเงี้ยเซียนเนี่ยนะครับนะ เราองค์นี้ นี่อย่างนี้เลยเดี๋ยววางก่อน เนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมนะครับนะ เนี่ยเนื้อเน่าเนี่ยนะครับเซียนเขาเรียกเน่าอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยไหมเนี่ยแต่ผมจะเรียกหนอนชัยลายเจาะนะครับมดแดงก็นี่เลยเนี่ยจะใหญ่หน่อยนะครับเนี่ยเขาจะอยู่แบบนี้เห็นไหมเนี่ยตรงเนี้ยอย่างเงี้ย นี่ อย่างนี้นะครับนะแต่ส่วนมากจะเล็กกว่านี้นะครับอยู่ตามฐานตามองค์พระจะเห็นชัดเจนนะครับตามซุ้มอย่างเงี้ยนะครับนะ เดี๋ยวจะแกะองค์นี้ให้ชมนะครับ นี่ มาชมกันเลยนะครับนะ ผมได้ออกจากห่วง ลงทุนให้ดูจะละนะครับนะ เดี๋ยวได้ท่านชมว่าเนื้อแท้ๆเขาเป็นอย่างไรนะครับ นี่ ไว้ตรงนี้ก่อนเลยนะครับนะ ท่านชมนะครับนะเดี๋ยวผมได้ท่านชมนะครับเนื้อแท้ๆเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับแบบให้เห็นแบบละเอียดละเอียดเลยนะครับนะ ท่านชมนะดูนะครับดู นี่อย่างนี้เลยนะครับ เป็นเนื้อขาวอมเหลืองหรือขาวอมน้ำตาลนะครับนะ ท่านเห็นฝาผนังข้างไหมองค์ลักษณะ สีเนื้อแบบนี้นะครับเขาจะแตกเป็นรอยสังคโลกนะครับนะส่วนมากนะครับนะเห็นไหมเนี่ยสองข้างเนี่ย พื้นสองข้างนี้สูงๆต่ำๆนะครับนะไม่เท่ากันนะครับนะ แตกรอยสังคโลกก็คือ แตกแบบถ้วยชามนะครับเห็นไหมถ้วยชามโบราณ นะครับนะเนี่ยสังเกตดูเห็นไหม เป็นพระที่ผม แขวนประจำตัวนะครับไม่ใช่เปิดแบ่งหรือให้ใครบูชานะครับพระเนี่ยนะครับที่ผมเป็นทุกท่านชมเนี่ยนะครับนะ ทีนี้ผมก็จะบอกให้ทุกท่านชมอย่างนี้นะท่านชมอย่างนี้เห็นไหมเนี่ยจุดอย่างเงี้ยนะดูเป็นจ้ำเป็นจ้ำอย่างเงี้ยนะครับนั่นเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย ช้ำๆดำๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยเห็นไหม หลุมเล็กหลุมใหญ่ตามผนังตามองค์พระตามซุ้ม ตามฐานตามอะไรเนี่ยเห็นไหมครับนี่ที่ผมชี้ให้ท่านดูเนี่ยนะครับนะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับนะ ผมจะเรียกน้อนชัยลายเจาะนะครับ แต่ว่า วงการ เซียนนะครับนะ เขาเรียก เนื้อเน่านะครับเนาะ ขาโต๊ะจะล้มนะครับเมื่อกี้ ทีนี้ผมให้ดูเม็ดแดงนะครับนะนี่ท่านเห็นไหม เนี่ย ตรงอกตรงแขนตรงไหล่เนี่ยนะครับนะ ท่านชมดีนะผมให้ดูแบบละเอียดเลยนี่ แล้วก็นี่เม็ดใหญ่หน่อยนะครับนะ ถ้าท่านมาชมกับผมด้วยตา แท้ๆใกล้ๆนะจะซึ้งกว่านี้นะครับเห็นไหมเนื้อเขาจะละเอียดที่เขาบอกว่าหนึกนุ่ม เห็นไหมครับแกร่ง ดูนวลตาที่ผมบอกเห็นไหมเห็นเนี่ยนะครับแล้วก็นี่ นะครับนะเขาจะอยู่ไปทั่วนั่นแหละนะครับ องค์นี้รู้สึกว่าเยอะหน่อยนะครับนะแต่จริงๆแล้วเขา ไม่มีเยอะอย่างที่เซียนเก๊เขาอุปโลกว่ากันไปนะครับนะนี่เห็นไหม เขาจะอยู่ไปทั่วเนี่ยทางข้างนะครับก็มีนะครับนะ ทางหลัง นะครับทางหน้าเขาจะมีหมดเลยนะครับนะ ทีนี้ผมจะให้ท่านดูเนี่ยความเป็นธรรมชาติเห็นไหมท่านเห็นชั้นฐานไหม เนี่ยเห็นไหมหัวส้นฐานเขาจะมีเส้นเล็กๆมาเชื่อมอยู่นะครับนะ บางองค์มีสองเส้นอย่างที่ผมบอกนะครับแต่องค์นี้มีเส้นเดียว นะครับนะแล้วทีนี้ไขนวลเทานี่ขาวๆนี่ท่านเห็นไหมเนี่ยนวลๆเนี่ยนะครับบางองค์ก็จะนวลขาวๆแจ่มๆเลยบางองค์ก็นวลแบบจางๆนะครับนะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยซอกแขนเนี่ยรอบๆองค์พระเนี่ยเทาๆออกเทาๆขาวอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับนะเห็นไหมเนี่ยนี่ องค์นี้จะไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับนะแต่บางองค์นี่เยอะเลยนี่เห็นไหมนี่ออกบางนี้ออกเป็นเทาๆเหมือนกับขี้เถ้าเห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหม เนี่ยที่ผมเรียกไขนวลเทานะครับ แต่วงการเซียนเขาเรียกแคลไซต์นะครับนะเนี่ยเห็นไหมรอบๆเนี่ย นะครับนะองค์นี้จะรู้สึกว่าจะสมบูรณ์หน่อยนะครับเนี่ยเห็นไหมที่ผมหวงแขวนไว้กันอย่างนี้แหละนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยเขาจะอยู่รอบๆอยู่ทั่วองค์พระนะครับจำคำผมบอกให้ดีแล้วก็ เนี่ย เส้น บังคับเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหมเขาจะเริ่มแต่นี่เลยนะครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เส้นบังคับเห็นไหมเนี่ยเขาจะไม่เป็นเหลี่ยมนะครับ เขาไม่เห็นเป็นเส้นเล็กๆแล้วเห็นไหมเขาเริ่มใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเหมือนกับก้อนเมฆ นะครับที่แตกออกเห็นไหมเนี่ยมาเนี่ย มาเนี่ย แทบจะไม่เป็นเส้นไม่เห็นเส้นชัดเจนแล้วเห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหมนี่ เนี่ย ชิดๆขอบมาเนี่ยเห็นไหมครับนี่ ครับนะ แล้วก็วิ่งลงมานี่เลยนี่ครับนี่นะนี่ผมไม่ชมแบบละเอียดเลยนะครับเนี่ยจะเป็นอย่างเงี้ย นะครับนะ ถ้าท่านมาดูกับผมด้วยใกล้ๆนะครับนะจะชัดเจนกว่านี้เลยนะครับ ถ้าท่านใด มาบูชาผมนะพูดถึงองค์ที่ผมเปิดนะครับนะ ท่านจะเห็นเองผมใช้ท่านชมนะครับ นี่ เนี่ยเห็นไหมเม็ดแดงเห็นไหมเนี่ยเขาจะอยู่อย่างนี้นะครับนะเห็นไหม นะครับทุกเหลี่ยมทุกมุมเขาจะไม่คมนะครับนะเห็นไหมเนี่ยเหลี่ยมมุมเขาแต่ละเหลี่ยมแต่ละมุมเนี่ยอย่างนี้เลยนี่เห็นไหมครับ ที่ผมบอกว่าขาวอมเหลืองหรือขาวอมน้ำตาลเนี่ยหลุมเนี่ย ผมเรียกบ่อน้ำตานะครับนะเซียนก็เรียกบ่อน้ำตาเนี่ยอย่างเงี้ยยุบลงไป นะครับโดยธรรมชาตินะครับนะ เนี่ยผมให้ท่านชมอย่างเงี้ยท่านชมดีๆนะครับเม็ดแดงเขาก็แกมมีอยู่นี่มีเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม เพราะว่าอยู่ในองค์พระอาจจะเยอะนะครับที่เม็ดมวลสารที่ผมให้ท่านทุกท่านชมนั่นแหละนะครับนะ นี่ เนี่ยเห็นไหมรอยหนอนชัยอะไรเจาะนะครับนะ เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเม็ดแดงอ่ะเม็ดมวลสารนั่นแหละนะครับนะเนี่ยเห็นไหม ก็หนอนชัยอะไรเจาะกินก็ทั้งเห็นเม็ดมวลสารนะครับนะ วันนี้มันไม่ค่อยแจ่มยังไงไม่รู้นะครับนะ เห็นไหมครับในเม็ดมวลสารนั่นแหละนะครับนะ เป็นพระมรดกตกทอดนะครับนะผมบอกทุกคลิปนะครับ เอาไว้นี่เลยองค์เนี้ยเดี๋ยวเอาองค์นี้ชมเนี่ยเห็นไหม นี่ เห็นไหมครับ เส้น นะครับนะเห็นไหมครับเนี่ยเขาจะมีเส้นเล็กมาเชื่อมอยู่อย่างองค์นี้เห็นไหมเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับนะ แล้วก็แอนนะครับฐานเนี่ยเขาจะมาอยู่ในร่องในรอยแล้วแอนเป็นท้องช้างลงมาเลยเห็นไหมครับเนี่ยคือเขาเกิดนะครับนะเขาเกิดปฏิปต่อนะครับ ไล่ไขมันเทาเนี่ยที่ผมบอกเนี่ยเห็นไหมเนี่ยไอเซียนเก๊เซียนกำมะลอทั้งหลายมันก็บอกว่าแป้งรองพิมพ์เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยมันไม่มีหรอกนะครับนะ มันอุปโลกอุตริคำของมันขายกันเองนั่นแหละนะครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ย จะเทาอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยออกเลนๆอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยรอบๆองค์พระอย่างเงี้ยนะครับนะเนี่ยผมเรียกไขนวลเทานะครับเนี่ยแคลไซต์หรือไขนวลเทานั่นแหละนะครับเขาจะมีหลายสีนะครับไม่ใช่จะมีสีขาวนะครับนะ มันที่มีหลายสีออกมาอย่างเงี้ยมันเกี่ยวกับ เนื้อมวลสารนะครับที่ออกจาก ในเนื้อพระเนี่ยนะครับนะ เราไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับเนาะ เซียนเก๊เซียนกำมะลอก็อวดรู้อวดดีกันนะครับนะ ขนาดผมแน่นกว่าผมยังไม่บอกว่ารู้เลยว่าเป็นอะไรนะครับเนาะนี่เห็นไหมครับ ผมให้ชมแบบเนี้ยอย่างนี้เลย ชัดเจนนะครับเนาะก็เอาประมาณนี้ นะครับนะนี่เห็นไหม ชมตรงนี้ดีกว่าเนาะ <laughs> เกตทะลุซุ้มนะครับนะองค์เนี้ยนะครับเลื่อมหน่อยอยู่ในกระจก ขอบคุณครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับนะให้ชมแบบรายละเอียดละนะครับเนาะเดี๋ยว จะทำทีละองค์ให้ชมรายละเอียดว่าเรามองเห็นอะไรบ้างพระสมเด็จนะครับนะอย่างที่ผมบอกนะครับ เนี่ยอย่างองค์ท่านมององค์เนี้ยนะครับนะ ท่านจะมองทะลุลงไปเลยให้ท่านมองตามฐานตามองค์พระก็ได้เนี่ยมองลงไปในเนี้ยนะครับ จะเห็นเป็นจุดขาวๆนะครับนะ ที่ผมบอกว่าใสอ่ะนะครับ เนี่ยตามซุ้มตามองค์พระอย่างเงี้ยจะมองเห็นนะครับ อย่างนี้มองไม่เห็นหรอกเพราะว่าเขาจะเป็นไขนวลเทาหรือเลนหรือแคลไซต์เนี่ยควบคุมอยู่นะครับน่าจะมองไม่เห็นที่จะมองเห็นก็คือพวกฐานที่สูงๆอย่างเงี้ย ใช่ไหมครับ องค์พระ ซุ้มอย่างเงี้ยถึงจะมองเห็นนะครับนะ เนี่ยเห็นไหมเม็ดแดงอ่ะผมต้องบอกว่าเขาอยู่ทั่วนะครับนะ ก็เอาประมาณนี้นะครับเนาะขอบคุณครับ ท่านใดก็ ดูใน TikTok ไม่ได้ก็ไปดูในช่อง YouTube นะครับนะผมจะเอาลง2ช่องนั่นแหละถ้าช่องไหนช่องหนึ่งลงไม่ได้อย่างยาวๆอย่างคลิปเนี้ยคงจะไป YouTube ไม่ได้ละนะครับนะคงต้องเอามาลง คงต้องเอามาลงที่ YouTube นะครับเอาไปลง TikTok ไม่ได้นะครับนะเพราะว่ามัน10 นาทีเข้ามาเลยนะครับนะ ก็ประมาณนี้นะครับเนาะขอบคุณครับ